อยู่นะคะตัวล็อกนะให้เราบีบเสร็จแล้วนะคะเราใส่น้ำปุ๊บน้ำจะไม่ไหลออกนะคะ ทีนี้พอถึงห้องน้ำปุ๊บเราต้องกดเพื่อให้น้ำมันไหลเขาเรียกว่าไล่อากาศ นะคะไล่อากาศพอน้ำไหลออกนิดนึงเราก็ค่อยมาบีบนะคะถ้าไม่ไล่อากาศเกิดอะไรคนที่ไม่เคยทำท้องคุณจะอืดแก๊ส อากาศเข้าไปนิดเดียวก็อืดได้นะคะค่ะฉะนั้นนะคะต้องไล่ลมก่อนนะในสายนี่สำคัญมากเลยนะคะ
ลม หมอ
บางท่าน
เพ็ญอันนี้พิเศษหน่อยบอกว่าโดยปกติท้องระบายดีอยู่แล้วจะต้องดื่มไหม
ดื่มค่ะ ค่ะดื่มค่ะอย่างนั้นดื่มแค่ครึ่งเดียวคือ30
ทำอะไรก็ออก
ซีซีนะคะ30 ซีซีอันนี้จะอยู่ที่60 ซีซี
คือ ดื่มครึ่งเดียว
นะคะเอาครึ่งเดียวสำหรับคนที่ธาตุเบานะคะ
เขาบอกให้เก็บไว้ที่ตัว
ทีนี้น้ำนะคะพอเราจะแขวนเดี๋ยวเราไปทำแขวนให้ท่านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ70ฉะนั้นอย่าให้ถ้าท่านนอนกับพื้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปวัดระดับให้นะคะเราจะเข้าไปทำให้ทุกห้องนะคะไปปรับตรงสายถ้าเกิดว่ามันสูงมากกว่า70ได้ไหมได้แต่มันจะเหมือนน้ำตกมันจะไหลเร็วนะคะพอไหลเร็วแล้วร่างกายมันรับไม่ค่อยทันบางคนเกิดอาการหนาวสั่นได้นะคะทีนี้ถ้ามันต่ำไปมันก็จะช้านะคะแต่เดี๋ยวทุกห้องเนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับนะคะจะไปปรับให้ท่านแล้วก็ท่านแค่ไปแขวนไว้ตรงที่ราวผ้ามันจะมีราวเห็นไหมคะในห้องน้ำแล้วก็ปูนะคะ ทีนี้ทำไมน้ำสะเดาได้แล้วนะคะ เพราะว่า จะทำให้ท้องเนี่ยลำไส้เราเนี่ยแก้ด้วยแผลในกระเพาะอาหารนะคะ ทีนี้พี่ไก่ลืมบอกไปว่าคนที่ไม่เคยทำเนี่ย มันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเพราะหนูตอนใหม่ๆนี่โอ้โห แทบจะพุ่งเลยนะคะเขาเลยบอกว่าให้ครึ่งเดียว
นะ ขี้กระจาย
นะครึ่งหนึ่งก่อนอย่างเงี้ยพี่ไก่เต็มขวดได้
เพราะผมเต็มขวดใช้เต็มขวด
นะคะ ใช่เพราะว่าลำไส้ทำความสะอาดทุกวันได้ข่าวไปสืบมาแล้ว
นะ
ใช่ไหมคะทุกวันนี่ลำไส้แกสะอาดแล้วเหมือนกับท่อน้ำมันก็บรรจุได้เยอะบางคนยังลำไส้ยังตันอยู่นะคะเขาเรียกว่าลำไส้ใหญ่นะคะเพราะลำไส้คนเรานี่9
ทุกวันทุกวัน
เมตรนะ วันนี้เราถึงต้องดีท็อกเพื่อให้เอาอาหารเมื่อ2 วันที่แล้วเอาออกแต่ก็ยังออกไม่หมดนะคะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้าเราก็จะต้องดีท็อกอีกเพื่อให้ของเก่าเนี่ยมันออกให้มันหมดนะคะคนที่มีประจำเดือนมีไหม ไม่มีนะคะสำหรับผู้ที่มีประจำเดือนก็ต้องทำทีเขาเรียกว่าขยะ3เป็น3ส่วนให้เข้าน้อยนะคะส่วนคนเป็นแผลในกระเพาะอาหารมีไหม แผลในกระเพาะอาหารผ่าตัดกระเพาะ
มีไหมครับ
หรือผ่าตัดเพิ่งผ่าตัดมานะคะอันนี้ก็สำคัญนะคะเราถึงต้องตรวจทุกท่านไม่ต้องกลัวนะคะประวัติเนี่ยเราจะเช็คอยู่นะคะ ผ่าไส้ติ่งกี่เดือนแล้ว
ไม่เป็นไร
อ๋อเป็นปีมันแผลติดสนิทแล้วไม่เป็นไรแต่พวก บางคนเริ่มผ่าแผลยังไม่สนิทดีเวลาน้ำเข้าไปมันเปล่งแล้วปวดประจำเดือน ให้ดื่มไปนิดเดียวขึ้นไปแล้วนิดเดียว
บอกแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ส้วมติดตัวไว้ฮะ
ค่ะ
ที่นี่ส้วมเยอะ
ไม่เป็นไรดีแล้วนะคะอย่างนั้นน่ะเราจะได้ยิ่งระบายยิ่งเราออกมามาก
หลายครั้ง
เพราะว่ามันที่เมื่อกี้แจ้งให้ฟังแล้วมัน9ใช่9 ถึง 10เมตรแสดงว่าเรา
เคยผ่าตัดลำไส้ออกบ้างฮะลำไส้สั้น มีตัดลำไส้บ้างไหมไม่มีใช่ไหม
ทีนี้นะคะใบนะคะ
ถ้าเป่า อันนี้ถ้าตัดเดี๋ยวจัดให้พิเศษ
ผม3 วันถ่ายทิ้งอ่ะ
เหรอ พ่อผมเคยถ่าย7 วันถ่ายทีถามแกว่าทำไมแกบอกว่าฝึก ความอดทน บางทีไปออก7 วันสุดท้ายแกก็เสียชีวิต <laughs> ลำไส้ไปดี
ส่วนใบนะคะถ้าท่านยังไม่ก็เอ๊ะเมื่อกี้ฟังหมอเคิมหลับหลับตื่นตื่นไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเสียบ
เสียบยังไง
ผิดเสียบถูกนะคะไม่แน่ใจ มีใบเดี๋ยวจะเอาใบมาติดนะคะที่ห้องน้ำ
ครับ ติดไว้ให้ทุกห้องครับ
นะ ค่ะ สายที่ได้ให้ไปในนั้นมันจะมีขวดเล็กๆอยู่เราเรียกว่าขวด
ฮะ น้ำ
น้ำมันหล่อลื่นก็คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราจะไม่ใช้แวสลีนนะคะเราค่อนข้างมีฐานะ
มีฐานะครับ
เราใช้น้ำมัน
ประหยัดสุด
มะพร้าว
ประโยชน์สูง
สกัดเย็นแล้วพรุ่งนี้จะได้เรียนรู้ด้วยใครยังไม่เคยทำนะคะมาได้เรียนรู้พรุ่งนี้ด้วยนะคะทาไม่ต้องสอดไปเยอะนะพี่ทานิดเดียวนะ แหมสอดบางคนนี่ ประมาณนี้พี่กิตินักปั่นเรานะมาเล่าให้ฟังอันนั้นก็เกินไป
บอกแล้วกระดาบน้อยก็เข้าไปศอกหนึ่งอะ
นะ เอาแค่นี้พอแค่นี้พอนะคะเอาแค่นี้พอนะคะเสร็จแล้วเราปลดล็อกอากาศไล่ลมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับประมาณนี้ประมาณนี้ ครับ
เสียบปลายๆแล้วเราก็ปลดสายน้ำก็จะค่อยๆเข้าไปในท้อง
เวลามันเข้าอย่าไปฝืนนะฮะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยแล้วเปิดน้ำไปด้วยแล้วก็ค่อยๆแหย่ไปเรื่อยๆดึงเข้าดึงออกแล้วก็ เข้าไปนะฮะเข้าฝืนมันจะเจ็บจะแสบก้น บางคนบอกอยู่3 วันระบมหมดเลยกู <laughs> แค่นี้ <laughs> ระบมหมดมันไม่ฝืนไงฮะ
เดี๋ยวก็ตอนนี้เรายังไม่จุด
ไม่เป็นไรให้เลยช่วงนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จุดได้
นะ
พิธีการเปิดเราอยู่กลาง
ได้ ปรับเปลี่ยนตามหน้างานนะคะ
ๆปรับเปลี่ยนหน้าทางเอา
ปรับเปลี่ยนตามหน้างานที่นี่
น้ำมัน
ครับ
ทานิ้ว น้ำมันที่ทาเนี่ยนะครับถ้าเราทาเนี่ยมันก็จะอาจจะไม่ลื่นเท่าไหร่คือนิ้ว
ค่ะ
ล้วงเข้าไปก่อนนำไปก่อนจะทำให้เจ็บน้อยลงโอกาสที่จะ เจ็บจะน้อยลง
นำรูทวารใช่ไหม
คือใช่
รูต้องเน้นด้วยนะ
คือน้ำมันทา
รูทวาร
รูทวาร
รูทวารเดี๋ยวไม่รู้
รูทวาร
เดี๋ยวไปแหย่เลย
หนูไม่ได้ทะลึ่งนะอาจารย์
นะครับ ครับ
หนูขอโทษเพราะว่าหนูจะขับไปต่างจังหวัดนะคะบางทีไปบนดอยคนดอยนะอันนี้หนูไปทำให้คนดอยก็มีนะคะบังเอิญสมัยก่อนตอนเป็นวิทยากรใหม่ๆไม่กล้าพูดพี่ไก่มันรู้สึกมันกระดาษมัน
รูตูดอะไรเงี้ยเหรอ
ก็
รูทวารอะไรเงี้ย
ค่ะ ที่ไปทางเหนือแล้วก็นี่นะคะเดี๋ยวสอดสายเข้าไป ทางรูนะคะแล้วก็เข้าไปทางนั้นนะคะ มันก็จะกำกวมอยู่เนาะเพราะเราก็ไม่ค่อยพูดเลยนะมาไปใหม่ๆนะ ปรากฏว่าคนดอยเขามาจุดเขานิดนึงเอ๊ะทำไมหนูเข้าไปได้น้อยจังเลยเขาว่าอย่างนี้ ทำไมได้น้อยเอ๊ะขวดมันก็ปรากฏว่าเขาไปใส่ เนาะ
ไปใส่ช่องคลอด
ไป
เลยลาออกจากความเป็นหมอไปเลยดีกว่าไม่อธิบาย
นี่ มัน นะคะอันนี้ก็คือว่าเรามีคือบางครั้งเนี่ยการสื่อสารภาษาไทยในบางครั้งเนี่ยเราก็คิดว่าเราสื่อสารไปแล้วเขาคงจะเข้าใจที่เราสื่อสารแต่ปรากฏว่า มันต้องเคลียร์นะคะทุกอย่างมันไม่เข้าใจมันก็ต้อง
ไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจที่นี่ถามเลยให้ถามเลยฮะ ไม่ได้ผิดอีก
เพราะว่าการดีท็อกซ์นี่สำคัญ นะคะการดีท็อกซ์นี่สำคัญมากนะคะสิ่งสกปรกในลำไส้เดี๋ยวเราจะมีฉายโปรเจคเตอร์ให้ดูนะ
ครับ
ค่ะเราจะมีองค์ความรู้ฉายโปรเจคเตอร์ให้ดูนะคะว่าเอ๊ะทำไมเราต้องแต่ที่นี่หน้าตาเก่าคุ้นๆนะเหมือนหนูเคยเจอที่ศีรษะอโศกในบางท่านนะคะ
เดี๋ยวก่อนศีรษะตก
ก็คุ้นหลายท่านนะคะก็คงจะผ่านความรู้ก็ทนดูเอาซ้ำไปอีกก่อนแล้วกันนะคะคือเราจะได้รู้ว่า ทำไมเราถึงต้องดีท็อกซ์ลำไส้เนี่ยมันจะต้องทำความสะอาดก่อนที่กระบวนการพรุ่งนี้ที่เราจะดื่มน้ำมันมะกอกเพื่อไปดึงนิ่วในตับตอนนี้เราเข้ากระบวนการเขาเรียกว่า diet ละ อดอาหารซึ่งเป็นศาสตร์ทางอินเดียนะคะอันนี้เราก็จะเป็นการที่ เขาเรียกว่าเป็นการอดเพื่อจะเตรียมความพร้อมเพราะว่าร่างกายคนเราเนี่ยทำงานนะคะกินจุบกินจิบกินอาหารเนี่ยตับทำงานไปด้วยนะคะทุกอย่างตับจะทำงานไปด้วยฉะนั้นตอนนี้ตับหยุดพักแล้ว พอตับหยุดพักแล้วเราก็จะต้องหนึ่งอารมณ์ด้วยนะคะวันนี้เราเจอกันหน้าใหม่ๆยิ้มแย้มแจ่มใสก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคืนนี้ยิ่งสนุกใหญ่นะคะคืนนี้มีรำวงไหมคะ
คืนพรุ่งนี้ลำวง
คืนนี้ไม่มีรำให้เลยนะ
คืนนี้ไม่ต้องรับ
ไม่มีร้องไม่มีอะไรเลยเหรอคะ
มาแลกคุยอะไรกันสบายๆแต่แล้วแต่อารมณ์อีก
อ๋อเห็น
ตามหน้างานตามหน้างาน
เหรอคะเห็นแจ้งทางให้หมอทำกระบวนการว่าคืนนี้พี่ไก่จะ
ก่อนนอนก่อนนอน อาจจะมีอะไรเซอะ
ร้องเพลงเบาๆ
ได้ได้
ค่ะ คืนนี้นะคะประมาณ 2 ทุ่มใช่ไหมคะ
ครับ ก็
ส่วนเอกสารนะคะตัวนี้เรากำลัง
ปิด
เราจะพิมพ์ให้ทุกท่านนะคะถ้าพิมพ์ไม่ทันเนี่ยเราจะแจกให้ช่วงนี้ก่อนนะคะห้องละหนึ่ง
ปิดไหม เท่าที่มีใช่ไหมเท่าที่มีห้องละหนึ่ง
ค่ะ กำลัง
ห้องละหนึ่งก่อนเนาะ
เพราะว่าเราทีมงานเราจะทำตาม เจ้าของงานนะคะว่าต้องการรูปแบบยังไงแต่ว่าที่จะไม่ผิดเพี้ยนก็คือ1กระบวนการคุณต้องรู้ว่าลิทท็อกคุณต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยนะคะ9 โมงเที่ยงบ่าย 3นะคะ
ห้องละหนึ่งฮะ
ฉะนั้นวันนี้เรามาเริ่มตอนบ่าย 3แล้วนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็น9 โมงเช้าเที่ยงนะคะบ่าย 3
แต่ตอนเช้ามาต้องพอกหน้าแช่เท้าก่อนนะฮะออกกำลังกาย
ค่ะ ทีนี้ตอนเช้ามาห้ามแปรงฟัน ห้ามดื่มน้ำนะคะเราจะเจอกันที่จุดลงทะเบียนเราจะวัดค่า pH นะคะด้วยกระดาษลิตมัสตัวนี้นะคะว่าค่า pH ของคุณเนี่ยเท่าไหร่ถ้าคุณป่วยเนี่ย pH มันจะต่ำกว่า7นะคะฉะนั้นน้ำดื่มเนี่ยมันเป็น 8.5 ใช่ไหมคะตอนนี้เราเริ่มไปปรับเขาเรียกว่าปรับสมดุลละ นะคะปรับสมดุลตัวเองแล้วนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยหนึ่งคนเชื่อได้คนไทยเนี่ยกินน้ำน้อย ยิ่งพวกแบบพวกทำงานราชการนั่งประชุมทั้งวันเนี่ยนะน้ำหนึ่งแก้วเขาเสิร์ฟถูกไหมคะพี่ นะคะ เนี่ยก็คือจะทำให้ระบบไตมีปัญหาปัสสาวะก็ติดขัดนะคะฉะนั้นเรามาอยู่ที่เนี่ยเราถือว่าเรารีแลกซ์ละเราพักผ่อนละอยากทำอะไรทำเลยหนึ่งอารมณ์ต้องเป็นใหญ่ด้วยนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสใครมีความทุกข์อะไรนะคะมาบอกทางทีมงานหมอบ้านๆได้นะคะก็จะมีทั้งหมอนวดหมอดูมีไหมอันนั้นหมออะไรหมอผี
หมอผีครับ
หมอผี
ระยะสุดท้ายปรึกษาผม
<laughs> หมอผีไม่เอา นะ
เพิ่งออกมาจากโรงเลยหมอผีเนี่ย
นะคะ
สัปเหร่อครับ
<laughs> อ๋อหมอดูก็มีเหรอคะ
ดูอย่างเดียว
โอ้โห
แกดูอย่างเดียวแกไปซักรักษา
นะเห็นไหมในเนี้ยคิดว่า ต้องมีคนที่นะคะมีความสามารถในแต่ละศาสตร์เนี่ยเราถือว่าคอร์สแต่ละที่เนี่ยเราจะเอาพวกองค์ความรู้นะคะมารวมกัน
นะฮะ มารวมกันมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ
ค่ะ ฉะนั้นกระดาษนะคะกระดาษลิตมัสเนี่ยตอนเช้าพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะตอน 5:30
ครับ
ทันหรือเปล่า ไม่ทันก็ไม่เป็นไรเราถือว่าเรามาพักผ่อนเรามาบริการท่านนะคะแต่ว่าก็ อยากให้ทันนะคะ
ทันทุกคนต้องทันเราจะปลุกทุกห้องเลย
เอ๊ะเราพูด เหมือนบังคับเขาหรือว่าเราพูดอ่อน
โดนบังคับหมดทุกคนโดนบังคับหมดทุกคน
ตอนแรกก็อ่อนๆดีนะ
เดี๋ยวไม่ได้ผลเดี๋ยวไม่ได้ผล
นี่นะคะเราก็แลบลิ้นออกมาไปถึงแลบลิ้นปิ้นตาให้พวกหมอก่อนเลยนะคะแลบลิ้นออกมาแล้วเราก็วัดค่าโดยสีนะคะให้อยู่บนโคนลิ้นนะคะนับ1 ถึง 10นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจนะคะแล้วก็จดในบันทึกที่ลงใน ใบสมัครให้นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้อมน้ำมันมะพร้าวนะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ย1ช้อนทำไมต้องอมเพราะว่าแบคทีเรียในช่องปากเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะอมเสร็จแล้วเนี่ยให้กลัวห้ามกลืนนะห้ามกลืนเนี่ยบางคนเขาบอกน้ำมันมะพร้าวมีประโยชน์หมอให้ก็กลืนไปหันมาทีหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะไม่ได้
พวกไป10 นาทีแล้วกลืน
พวกฟัน
นะคะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยนะคะ
พวกที่ไรฟัน
กลั้วนะคะอาจารย์บอกอาจารย์วิเชียรบอกไรฟันเขาเรียกว่าดุนดันแบบกลั้วไปเงี้ยนะคะเนี่ยจากที่น้ำใสๆนะคะเดี๋ยวพอห้ามถุย ห้ามคายที่ต้นไม้ เด็ดขาดนะคะห้ามบ้วนทิ้งนะคะที่ต้นไม้ห้ามเลยเพราะว่าแบคทีเรียในช่องปากเนี่ยเราตัวร้ายเลยนะคะต้นไม้เขาจะตายได้ที่รีสอร์ทเนี่ยเราจะมีกระป๋องวางไว้ให้
ตาบอดแล้วเนี่ย อยู่เนี่ยสมาคมที่คลองเขื่อนนะไม่ใช่
ที่ใกล้ๆจุด ลงทะเบียน นะคะให้ไปบ้วนที่นั่นนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอาไป
เช็คตลอดแต่ ยูแฟตไม่เคยยูทูบ
ทิ้งให้นะคะจากที่ท่านบ้วนเนี่ยจะเป็นสีขาวขุ่นเลย
อันนี้ดี
จะบอกโอ้โหแบคทีเรียในช่องปากเราเยอะขนาดนี้
ตอนนี้คือ จะพูดถึง
นะคะประมาณ 15-20 นาทีแล้วก็เดินออกกำลังกายเดินรอบสระเดินอะไรไปได้นะคะ
ตำรวจเข้า
ไม่ได้ตอนเช้าเนี่ยแนะนำว่า
รู้ป่ะ
เมื่อเช้าลองดูแล้วมันเป็นสนามหญ้าทีนี้สนามหญ้าเนี่ยเราสามารถเดินถอดรองเท้าได้ นะคะประจุไฟฟ้าในตัวเราค่อนข้างเยอะไหนจะนั่งห้องแอร์ อาบน้ำอุ่นใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าคอมพิวเตอร์โทรศัพท์ไฟฟ้าทั้งนั้นเลยตอนนี้อยู่ในตัวเราบางทีเราเดินใกล้กันเนี่ยอุ้ยไฟช็อต นึกว่าปิ๊งกันไม่ใช่นะเพราะว่าประจุไฟฟ้าสถิตในตัวเราค่อนข้างเยอะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เรามีโอกาสอยู่กับธรรมชาติแล้วแนะนำให้เดินถอดรองเท้าเดินบนยอดหญ้าเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำค้างยอดหญ้าเราเดินออกกำลังกายนะคะ ไปเช็คดูแล้วไม่มีเศษเหย้าใช้ได้ค่ะ
ครับมีแต่ขี้ไก่
นะคะ <laughs> โอ้เนี่ยอยู่กับเป็นปุ๋ยดีอ่ะดี
ดีดี ปรับสมดุลด้วยขี้ไก่
นะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็ถึงจะไปแช่เท้าที่รอบบริเวณสระว่ายน้ำถ้าฝนไม่ตกนะคะถ้าฝนตกเราก็คงจะ
รอบบริเวณสระ ครับ ถ้าฝนตกกันในนี้
แช่เท้ากันที่นี่แช่มือแช่เท้านะคะ ทีนี้ก็
เดี๋ยวจะให้อาจารย์นิดมาคุยสัก 2-3 นาทีก่อนไหม เพราะว่าอาจารย์นิดเนี่ยแกเป็นนักศิลปะที่อยู่ใกล้ๆพัทยาที่ไปเข้าคอร์สหมอเพ็ญอยู่ที่ปั๊มเอื้องเมื่อ 2-3 วันก่อน
ตอนนี้แดดมันร้อนนะคะพี่
แดดร้อนก็
แดดมันร้อน
ตากแดดมากตากแดดมากไม่เป็นไร
เพราะว่า เดี๋ยวถ้าคนไหนที่โดนแดดแล้วก็ไม่ไหวก็ขยับ
ขยับ ถอยหลังไปฮะ
นะคะ
หรือจะมานั่งตรงพื้นตรงนี้ก็ได้ฮะให้เขา
แต่แดดช่วงเวลาเนี้ยเขาบอกว่ามันได้
ให้มันบังไว้
แต่แดดดีอยู่นะคะแต่ว่าช่วงนี้เราอดอาหาร1 วันเดี๋ยวกลัวมันจะ
เถิบหน่อยได้เถิบหน่อยได้